เราต้องปฏิบัติ เรื่อยๆ อย่าเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ถ้าเราไปนึกว่าเหน็ดเหนื่อยแล้วหยุด อันนั้นเรียกว่าไม่ติดต่อ ไม่สัมพันธ์ มันไม่โยงกันตั้งแต่ต้นจนปลาย บัดนี้ปฏิบัติให้ติดต่อ ให้มันสัมพันธ์โยงกันตั้งแต่ต้นจนถึงปลาย นั่นก็หมายถึง เราเคลื่อนไหวโดยวิธีใดก็รู้ พริบตาก็รู้ เลือดซ้ายแลขวาก็รู้ตาเรา หายใจเข้าหายใจออกก็รู้ กลืนน้ำลายก็รู้ จิตใจมันนึกมันคิดก็รู้ อันนี้เรียกว่าเห็นธรรม ไม่ต้องเห็น ที่นอกตัว ถ้าเห็นนอกตัวลงไป นั้น มันเป็นมายาของจิตใจ มันหลอกลวงเรา มันโกหกเรา ศึกษากันลงไปที่ตรงนี้ เมื่อศึกษา เข้ามาที่ตรงนี้ มันก็รู้จริง เห็นจริง เห็นเรานั่ง เห็นเรายืน เห็นเราเดิน เห็นเรานอน อันนี้แหละคือธรรมชาติ และก็มีหายใจเข้า หายใจออก แล้วก็มีจิตใจมันนึกมันคิด เราอย่าเข้าไปในความคิด เมื่อมันนึกมันคิด เราไม่เห็น มันคิดออกไปข้างนอก คิดออกไป บางครั้งบางคราวนอนไม่หลับ นักศึกษาเรียนหนังสือ ถ้าเรียนทางธรรม นักธรรมตรี ทำโท ทำเอก เป็นมหาปริญญา สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็ตาม ไม่ได้ดูชีวิต ดูจิตดูใจของเราแล้ว นั่นก็เรียกว่าเรียนออกนอกตัวไป เรียนออกนอกตัวไป จิตใจมันนึกมันคิดซ้ายออกไปข้างนอก จิตใจมันนึกมันคิด ซ้ายออกไปข้างนอก ไม่เห็น ไม่รู้ ไม่เข้าใจ ทุกข์เกิดขึ้นผลที่ไม่เห็นนั่นแหละ เอามาให้เป็นทุกข์ นอนไม่หลับ กินไม่ได้ เป็นโรคประสาทไปก็มีกันเป็นจำนวนมาก แม้คนเรียนทางโลกแบบนี้ ตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหก ปเจ็ด หรือมัธยมหนึ่ง มัธยมสอง มัธยมสาม มัธยมสี่ มัธยมห้า หรือมัธยมเจ็ด มัธยมแปด เรื่องนี้อาตมาไม่เคยได้เรียน แต่เพียงได้ยินเพื่อน ฝูงหรือเพื่อนมนุษย์ คนทั่วไปเคยพูดให้ฟังอย่างนี้ ก็เลยจำมาพูดให้ฟัง เมื่อเรียนจบ มัธยมแปดแล้วก็เรียนสอบไล่เข้าไปในมหาวิทยาลัย เรียนปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก ได้หลายปริญญาเอกก็ตาม ถ้าหากยังไม่เห็น ไม่รู้ ไม่เข้าใจความคิด ความคิดมันก็ซ้ายส่ง ออกไปข้างนอก เมื่อมันออกไปข้างนอก มันก็ไป ทรงจำเรื่องนั้นเรื่องนี้คิดดีใจเสียใจ ผลมันออกมาก็ได้รับทุกข์ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ เป็นโรคประสาทกัน ก็มีเป็นจำนวนมาก การศึกษาแบบนั้นดีแล้ว บางคนก็ไม่เป็น บางคนก็เป็น การที่เป็นเช่นนั้น เพราะไม่รู้กลไกเทคนิค ของจิตของใจนี่เอง เมื่อเรามามองดูลงไปสภาพ การเคลื่อนไหว ทางรูปกายนี่ก็รู้สึกตัว จิตใจมันนึกคิดก็รู้สึกตัว แต่เรามาอยู่กับการเคลื่อนไหวทาง รูปกายนี่เอง เราจะไปอยู่กับการเคลื่อนไหวของจิตใจที่มันนึกมันคิดนั่นไม่ได้ เพราะมันไม่มีตัวไม่มีตน จับไม่ถูก มองไม่เห็น รูปกายนี่มันจับถูกได้ แตะต้องได้ มองเห็นได้ สัมผัสได้ด้วยมือ อันส่วนจิตใจที่มันนึกมันคิดนั่น มองไม่เห็นด้วยตา จับไม่ถูกด้วยมือ แต่สัมผัสได้ด้วยความรู้สึก เรียกว่าปัญญารอบรู้ เมื่อเรามีปัญญารอบรู้แล้ว มันนึกมันคิด เราก็เห็น เราก็รู้ ความเห็นจิตนึกคิดนั่นเป็นมรรค ความเห็นจิตนึกคิดนั่นเป็นมรรค มรรคจึงเป็นข้อปฏิบัติเพื่อให้ถึงความดับทุกข์เนี่ย เมื่อเรามรรคเราต้องดูลงไปที่ตรงนี้ และก็ปฏิบัติไปที่ตรงนี้ ผลมันออกมา เรียกว่านิโรธพ้นไปจากทุกข์ พ้นไปจากการปรุงแต่ง พ้นไปจากการยึดถือ พ้นไปจากการมีโทสะโมหะโลภะ พ้นไปจากการยึดมั่นถือมั่น พ้นไปจากสิ่งทั้งปวงนั่นท่านเรียกว่านิโรธ แปลว่าความพ้นไป พ้นไปจากทุกข์ ท่านสอนอย่างนั้น ดังนั้นผู้ที่มีปัญญาก็พิจารณาเห็นแจ้ง นะตามความเป็นจริง แล้วก็เอาไปใช้กับการกับงานได้ทุกวิธี การงานก็เป็นธรรม ตัวปฏิบัติลงไปก็เป็นธรรม ธรรมะนั้นจึงเอาไปใช้กับการกับงานได้ทุกวิธี ดังนั้นคนใดรู้ธรรมเห็นธรรมเข้าใจธรรมแล้วจึงทำการทำงานไปตามหน้าที่ ไม่มีความเกียจค้าน ไม่มีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า นี่ว่าให้เราเจริญสติ เจริญสมาธิเจริญปัญญา เจริญแปลว่าทำให้มาก เจริญแปลว่าทำให้มาก ทำมากมันก็เจริญขึ้น มีขึ้นมากขึ้น ความรู้สึกมีมากขึ้นมากขึ้น ความไม่รู้มันก็ลดน้อยไปลดน้อยไป ดังนั้นเมื่อเห็นรู้เข้าใจการเคลื่อนการไหวนี้มากขึ้นมากขึ้น ความไม่รู้ ไม่เห็นมันก็ลดน้อยไป ลดน้อยไป มีแต่ความรู้ความเห็น ความเข้าใจ ความสัมผัสได้อยู่ทุกขณะ ทุกเวลาแล้วเรียกว่ามันสมบูรณ์ เรียกว่าเจริญ เป็นอย่างนั้น บัดนี้เมื่อเห็น จิตใจมันนึกมันคิดก็เห็น จิตใจมันนึกมันคิดก็รู้ จิตใจมันนึกมันคิดมันก็เข้าไปสัมผัสแนบแน่นอยู่กับสิ่งเหล่านั้น เรียกว่าเป็นมรรค จึงเป็นข้อปฏิบัติเพื่อให้ถึงความดับทุกข์ เมื่อเห็นรู้อย่างนั้นเนี่ยเป็นมรรคผลมันออกมาก็ไม่มีทุกข์ คือไม่มันยึดไม่ถือ รู้เท่ารู้ทันรู้จักกันรู้จักแก้ นี่แหละเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างง่ายๆลัดๆ สั้นๆ ใครเอาไปปฏิบัติก็ได้จึงเป็นหลักสากล เป็นหลักสากล เพราะทุกคนปฏิบัติได้ นั่งนอน เดิน เข้าห้องน้ำห้องส้วม ก็ดูการเคลื่อนไหว ดูจิตดูใจ เวลาสรรอาหาร ก็ดูจิตดูใจ ดูการเคลื่อนไหว จับอาหารเข้ามากินก็รู้ เพราะมันเคลื่อนไหวไปเลย ที่เราไม่รู้เราไม่เคยกำหนดมัน เลยไม่เป็นการปฏิบัติธรรมะ มันก็เคลื่อนไหวไปโดยตามสัญชาตญาณ เป็นไปตามธรรมชาติของมัน เหมือนกันกับสัตว์ สัตว์ มันไม่มีความจำ มันจำไม่ได้ มันก็เคลื่อนไหวไปมาเหมือนกันกับคน เหมือนกันกับมนุษย์ ดังนั้นจึงว่า คนมันเป็นหน้าที่ฝึกหัดได้ มนุษย์มันเป็นหน้าที่ฝึกหัดได้ สัตว์เดรัจฉานฝึกหัดไม่ได้ เพราะมันไม่มีความจดจำ คนเราเมื่อตายไปแล้ว ร่างกายนี่ มันไม่รู้อันใดเลย เอาไปขุดดินลงแล้วเอาไปฝังลงดินแล้วเอาดินกบหน้าถมหน้า มันก็ไม่ร้องว่าหายใจฝืดเด้อ นอนยากเด้อ มันก็ไม่พูดได้ เอาไปขึ้นกองไฟ เอาไปโยนใส่กองไฟ ไฟไหม้ มันก็ว่าร้อน เจ็บ มันก็ไม่พูดได้ ไม่คุยได้ เพราะมันไม่มีความรู้สึก มันไม่เจ็บ มันไม่ปวด มันไม่มีชีวิต มันไม่มีจิตมีใจ ดังนั้นกายใจนี่จึงแยกกันได้ แต่เมื่อ ยังมีลมหายใจแยกกันไม่ได้ แต่ปฏิบัติได้เห็นได้เข้าใจได้ เมื่อ หมดลมหายใจแล้วก็แยกกันได้ทีเดียว จะว่าแยกกันได้ก็ได้ หรือจะว่าแยกกันไม่ได้ก็ได้ เพราะเรามองไม่เห็น จับไม่ถูก เราต้องศึกษาปฏิบัติให้มันเห็นให้มันรู้ ให้มันเข้าใจ แต่เมื่อเรายังมีลมหายใจอยู่นี้ ยังมีชีวิตอยู่นี้ เดินดินกินข้าวอยู่ที่นี่ ไปไหนมาไหนอยู่ที่นี่ นี่แหละคือเป็นการปฏิบัติธรรม